นะ พูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะพี่โก้
ครับวันนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของผลิตภัณฑ์ของ GO HAIR ซึ่งก็เป็นวิตามินบำรุงผม คือวันนี้ก็มีพรีเซนเตอร์มาหลายคนเลย แต่ละคนก็จะถือ product แตกต่างกันออกไปของผมจะเป็นแบบวิตามินบำรุง ซึ่งก็แนะนำนะครับ อยากให้ทุกคนไปลองทานกันดูครับดีมากครับ
มันเป็นแบบทานนะคะ
ใช่เป็นวิตามินเหมือนเป็นแคปซูลนี่ครับทานง่ายมากเลยก็คือกินแค่วันละเม็ดหรือถ้าเกิดว่าอยากจะแบบเร่งด่วนเลยวันละ2เม็ดก็ได้ เจ้าของบอกเคยกินวันละ5เม็ด <laughs> แต่ว่า work อะไรนะฮะ
กับแบรนด์ GO HAIR เรา เอาก่อนนะคะ
ใช่ก็อย่างที่บอกครับเป็นวิตามินที่บำรุงเส้นผมแล้วก็จริงๆมีวิตามินอีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็นของเดียน่าเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นบำรุงผิวก็ดีเหมือนกัน ใช่แล้ววันนี้เขาจัดงานแบบ ยิ่งใหญ่มากนะครับ มีแบบเชิญ ศิลปินดารานักแสดงมาเยอะ แล้วก็มีแบบ after party อีก มีพี่ดาเอ็นโดรฟิน มี Instinct มีปาร์ตี้แบบโอ้โห สุดยอดมากเป็นงาน ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลยครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปปาร์ตี้ต่อไหม
ขึ้นไปครับ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปปาร์ตี้ต่อใช่
กับแบรนด์ GO HAIR พี่โก้รู้จักได้ไง
คือจริงๆ เริ่มจากเราอ่ะมีโอกาสได้รู้จักกับ คุณโต๊ดที่เป็นเจ้าของเนี่ยเหมือนแบบรู้จักผ่านเพื่อนแล้วก็เหมือนแบบไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรสังสรรค์ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วไปไปมาๆก็แบบ โหโต๊ดก็ต้องบอกว่าขอบคุณโต๊ดแล้วกันที่ให้โอกาส แล้วก็ เห็นถึง potential ณตรงนี้นะครับทำให้แบบเราก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว GO HAIR เนี่ยทุกวันนี้
เราได้ลองทานแล้วเป็นไงบ้าง
ดีครับดีมากกินทุกวันกินจริงทุกวันคือแบบคือจะตั้งอยู่ตรงแบบในห้องนอนเลยของคือผมจะกินก่อนนอนเพราะว่าจะได้ไม่ลืม
เออ
ก็กินตลอดใช่
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องเส้นผมครับก็คือทั้งเส้นผมหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นเรื่องหนังศีรษะที่มันแบบบางคนเขามีปัญหา หนังศีรษะแบบมันบ้างหรือว่าบางคนแบบลอกเป็นแบบคือเหมือนปรับสมดุลให้กลับมาอยู่ในสมดุลที่ดีที่ควรจะเป็น
อย่างเรามีปัญหาเรื่องเส้นผม
มีเอาจริง ๆ เลยนะ เอาจริงๆของผมเลยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องเริ่มรู้สึกว่าแบบผมพอโดนพวก product พวกอะไรอะโดนที่หนีบไดร์โดนอะไรความร้อนเยอะๆอะ มันก็เหมือนถูกทำร้ายเหมือนกัน ถ้าถูกทำร้ายเราก็ต้องบำรุงรักษาเขาให้กลับมาอยู่ ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เพราะว่าผมนี่ไม่ได้เลยผู้ชายอะผู้ชายลองนึกดูถ้ามันแบบ
ต้องใช้ทุกวัน
เออถ้ามันแบบ ร่วงไปบางไปเนี่ยความมั่นใจคือหายไปเลยนะหายเลย
แล้วอย่างเราทานอย่างเงี้ย มันเห็นผลนานไหมกว่าจะเห็นผลเนี่ย
จริงๆ ถ้าเอาให้แบบรู้สึกว่าต่างเลยเนี่ยผมว่าประมาณ2สัปดาห์2สัปดาห์เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีไรผมขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนในหนึ่งรูขุมขนมีผมขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วมีอะไรผม <laughs>
ใช่ครับ
ได้เอางั้นฝาก GO HAIR กับแฟนๆนิดนึงค่ะแล้วก็อวยพร25 ปีนิดนึง
ก็ฝากทุกๆคนนะครับ Go Hair นะครับฝากแบรนด์ Go Hair อยู่คู่กับคนไทยมาไม่น่าเชื่อนะครับ 25 ปีแล้วอยู่มาอย่างแบบว่า ยั่งยืนแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ตัวที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือวิตามินบำรุงผม Grow H นะครับ อยากให้ทุกๆคนลองแล้วก็ที่สำคัญต้องอวยพรด้วย เพราะว่าครบรอบ 25 ปีนะครับ ก็อยากจะสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday Go Hair นะครับ ขอให้ Go Hair เนี่ย อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆ ยอดขายพุ่งทะยานเป็นกราฟแบบ exponential นะครับ แบบว่าไม่มีอะไรฉุดอยู่นะครับ แล้วก็ขอให้ครองบัลลังก์เบอร์หนึ่งตลอดไปครับ
อัปเดตนิดนึงครับผลงานตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างพี่โก้
ก็ตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง Time หมุนเวลาตายตอนนี้on air แล้ว ฮะ
ยาก ยากไปในปี
มี เรื่อง Time หมุนเวลาตายนะครับ ตอนนี้ก็on air อยู่ทางช่องวัน คือเป็นซีรีส์ที่เข้มข้นมาก ล่าสุดที่มาแบบ มาเปิดตัวก็มาที่เนี่ยแหละ มีพี่แพนเค้กพี่บอยปกรณ์มีแจ็คกี้ ก็เป็นซีรีส์ที่เข้มข้นดุเดือด อารมณ์นี่คือแบบ
เป็นประมาณไหนพี่โก้
โหคือมันเป็นเรื่องของการหมุนเวลาคือนำโดยพี่แพนเค้กเนี่ยแหละ
อ่า
ก็คือจะเป็นคนที่ ต้องฆ่าคนเพื่อที่จะย้อนเวลากลับไป เพื่อที่จะได้เวลากลับมา ซึ่งแต่ละ เหตุการณ์ที่เขาเจอเนี่ย มันก็หนักทั้งนั้น แล้วมันก็ยากมากๆ ซึ่งเราเล่นเป็นแฟนเขาที่แบบ ในแต่ละช่วงเวลามันก็จะความสัมพันธ์มันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องนี้อยากให้ตั้งใจดู อยากให้แบบไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่า มันมีการย้อนไปย้อนมา บางทีถ้าเกิดว่าหลุดไปนิดนึงมันอาจจะงงอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากให้ตั้งใจดูนะครับ Time หมุนเวลาตายสนุกมากก็ ตอนนี้on air อยู่ที่ช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ True ID รวมไปถึงนี่เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวันก่อนเอง เป็น Club Friday The Series นะครับ ก็อันนี้คู่กับน้องมุกวรณิต
อ่า
เล่นด้วยกันกับน้องมุกน้องมุกก็น่ารักมาก แล้วก็แบบ ถ่ายจบก็รู้สึกแบบโอ้โห เรื่องนี้ก็เครียดอีก
เออ
เครียดเหมือนกัน
ยังไงเป็นยังไงเรื่อง
กลับบ้านไปจะเป็นซึมเศร้าแล้วเนี่ย <laughs> เรื่องนี้ก็แบบ
เออ
คือเป็น Club Friday ชื่อตอนว่านอกกายหรือนอกใจ
เราต้องนอกใจเหรอ
ก็คือ เอาคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวมันจะ spoil เยอะไปก็คือเหมือนกับว่า
เออ
ผมกับมุกเนี่ยเป็นแฟนกัน แล้วก็ คนหนึ่งนอกกาย อีกคนหนึ่งนอกใจ ถามว่าอะไรมันผิดกว่ากัน อันไหนมัน มัน
อะไรแรกกว่ากัน
มันร้ายแรงกว่ากันประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เมกะโปรเจกต์เลยปีหน้า แถลงข่าวไปแล้วเปิดตัวไปแล้วนั่นก็คือเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องวัน อันนี้คือแบบโหก็รู้สึกโชคดีอีกแล้วที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ชื่อเรื่องว่าทายาทหมายเลขหนึ่ง ทายาทหมายเลขหนึ่งนี่คือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวตระกูลใหญ่ แล้วนักแสดงคือแบบ
ตัวอย่าง
ผมพูดชื่อแล้วผมยังขนลุกเลยอะว่าเราจะได้ร่วมงานกับแบบนักแสดงเหล่านี้อะนักแสดงนำถ้าเป็นรุ่นที่เป็น generation ผู้ใหญ่ ตั้งแต่พี่นกสินใจ พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพี่แหม่มแคทริยาพี่ดูสัญญาพี่อ่ำอมรินทร์พี่แป้งออนจิลาพี่ ใครนะเยอะจริงๆมี นักแสดงรุ่นใหญ่ที่แบบเก่งๆที่เรา เหมือนเป็นอาจารย์ชั้นครูของเราอ่ะ
อ่าเป็นบรมครูเออ
แล้วเราก็ได้แบบไปเล่นด้วยกันกับเขาในเรื่องนี้แล้วก็ยังมีเจนที่เป็นน้องๆน้องใหม่ของช่องวันอีกหลายคนที่แบบโอ้โหน่าจับตามองมากๆด้วย
อันนี้ถ่ายทำไปบ้างยัง
เริ่มปีหน้าใช่มกราเนี้ยจะถ่ายทำก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันก็อยากจะฝากให้ทุกๆคน รออดใจรอนิดนึงแล้วก็ติดตามดูกัน
งานเยอะขนาดนี้พักผ่อนยังไงบ้าง
ฮะ
งานเยอะขนาดนี้พักผ่อนยังไง
ก็เนี่ยเดินเดินอยู่ก็หลับไปด้วยบ้างแบบ
เรามีเวลาพักผ่อนไหมอะดีกว่า
มีก็พยายามจัดสรรเวลาแบบพักผ่อนเดี๋ยว ก็มีแบบมีไปเที่ยวมีอะไรอย่างเงี้ยครับ มีไปเที่ยวบ้างแต่ว่าปีใหม่ไม่ได้ไปไหนนะปีใหม่ก็ทำงาน
ทำไมแบบที่ไหน
มีเล่นคอนเสิร์ต
อ่า
ใช่มีเล่นมีตอนเขาดาวเลยมีสองงานอ่ะ
ปีนี้เขาดาวที่ไหน
เขาดาวที่ไหนนะ
เออ
สามย่านมิตรทาวน์ครับใช่ก็คอนเสิร์ตของวง Rooftop ใครที่คิดถึงวง Rooftop ก็ไปเจอกันไปดูกันได้
ปีนี้เป็นไงบ้าง recap นิดนึง
ปีนี้เป็นปีที่เกิดอะไรขึ้นเยอะนะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ มีโอกาสได้ทำอะไรที่มันแบบ ใหม่ๆเยอะได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆเจอคนใหม่ๆเยอะซึ่งเป็นอะไรที่เรา happy อยู่แล้ว เพราะเหมือนเราได้เจอคนเยอะขึ้นเราก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นในชีวิตด้วย
แล้วอย่างปีหน้าจะได้เห็นอะไร ใหม่ๆอีกไหมหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้า ปีหน้าก็ แน่นๆเหมือนกันใช่มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างจริงๆมีเซอร์ไพรส์หนึ่งที่ ยังบอกไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวแหมถ้าเจอกันช้ากว่านี้อีกสัก2
spoil หน่อยได้ไหม
อาทิตย์นะจะเล่าให้ฟังเลย
เอ้ย อีก2 อาทิตย์จะรู้เรื่องใช่ไหม
อีก2 อาทิตย์
เออ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยตอนนี้ยังบอกไม่ได้จริง
ได้ได้ เออสุดท้ายแล้วอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงอ่ะโก้
ๆครับผมก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ2568
ใช่68แล้ว
สวัสดีปีใหม่นะครับปี2568นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้เป็นปีที่ดีขอให้เป็นปีที่เราคิด อยากจะทำอะไรแล้วไม่มีโอกาสได้ลงมือทำสักทีก็ขอให้ปีนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ลงมือทำพิชิตเป้าหมายแล้วก็ ไปให้ได้แบบไกลขึ้นเติบโตก้าวหน้าขึ้นทุกคนเลยครับ
มากค่ะ